ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจประเมินเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชานะครับว่าจะส่งผลให้พื้นที่ขัดแย้งนั้นเสียโอกาสทางเศรษฐกิจกว่าหมื่นล้านบาท นายธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยประเมินสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาล่าสุด ว่าผลกระทบต่อภาพรวมเศรษฐกิจมีไม่มากโดยคาดว่าค่าเสียโอกาสจากการทำธุรกรรมและการค้าในพื้นที่จะจำกัดอยู่ที่ พัน ถึง สามพัน ล้านบาท เพราะพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบไม่ใช่ศูนย์กลางธุรกิจหรืออุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ดังนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นจึงเป็นเพียงการเสียโอกาสในการทำธุรกิจในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเป็นหลัก ขณะเดียวกันธุรกรรมการค้าและกำลังซื้อที่หายไปจากพื้นที่ที่เกิดเหตุอาจไม่ได้สูญเสียไปทั้งหมดแต่จะย้ายไปยังพื้นที่หรือจังหวัดอื่นแทน หากรวมผลกระทบจากการปิดด่านชายแดนนับตั้งแต่เกิดความขัดแย้งเป็นความเสียหายเดิมที่เคยเคยประเมินไว้ว่าก่อนที่ไทยกัมพูชาจะสู้รบกันมีมูลค่าการค้าขายในบริเวณตามแนวชายแดนอย่างน้อยเดือนละหมื่นล้านบาท แต่หากการสู้รบยืดเยื้อบานปลายต้องติดตามว่าจะลุกลามและกินพื้นที่แค่ไหนการใช้จ่ายจะฝืดเคืองมากกว่าเดิมหรือไม่ซึ่งต้องประเมินผลกระทบอีกครั้งหากสถานการณ์เปลี่ยน